สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SD Gamer อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเกม Squad นะครับซึ่งเป็นเกมทหารยิงที่สมจริงมากๆครับทุกคน แล้วในตอนนี้นะครับเราเป็นทหารเกณฑ์มาใหม่ที่กำลังจะได้เข้ารับการฝึกยุทธวิธีทางการทหารนะครับ ตั้งแต่เราเดินเต็นท์ออกมานะครับดูเหมือนว่าเขาจะให้เราใช้เข็มทิศนะครับให้เราเดินไปทางตรงนั้นนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมลองเดินสำรวจก่อนนะครับว่าแต่ละหมู่ตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่บ้าง เฮ้ยเอาเว้ยกระโดดตบ สีหน้าดูขยันขันแข็งเอ้า โอ้โหเหนื่อยบ้างไหมเนี่ยแดดร้อนขนาดนี้เอา <laughs> เฮ้ยผมมายืนอยู่บนหัวเขา one two three พลทหารหยุด ไหนเรามาดูตรงนี้กันต่อนะครับเขาทำอะไรกันอยู่โอ้โห วิดพื้น เสียงเหนื่อยนั้น ท้องฟ้าแดดแรงขนาดนี้แดดจะร้อนก็ไม่หวาดหวั่น โอ้โห วิดพื้นเพื่อสุขภาพนั่นเองครับ จ้า ทุกคนก้มลงไปทุกคนนับด้วย
Obviously, we need that remedial instruction.
1 2 3รู้ไหมเนี่ยว่าผมยืนอยู่บนหลังเขาเนี่ยโอ้โห
Push the freaking earth. Do it again.
แข็งแรง super soldier เสียง โคตรเหนื่อย ทั้งวันยังได้แบบนี้ทั้งวันยังได้อ่ะ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยผมโดน ทำโทษเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ไหนๆเราลองมาดูตรงนี้ต่อนะครับ วิ่งแข่งนักวิ่งแข่งโอลิมปิกยูเซนโบโอ้โหเรามาวิ่งแข่งกันหน่อยเนี่ย ไง ดูแล้วเนี่ย
Want to keep doing it wrong?
เราเนี่ย super soldier มา
We'll go ahead and make everybody redo it. How about that?
วิ่งแซงต่อให้ไปก่อนเลยนะอ่ะมาขอบ้าง บอกเลยแบบนี้กัปตันอเมริกายังต้องยอมมาไหนเราลองไปดูทางเข้าตรงนั้นกันนะครับ โอ้ยวิภาพสวยมากจริงๆเลยครับตั้งแต่ผมเล่นเนี่ยคือเกมนี้เขาก็เป็นเกม หลายปีมาอยู่แล้วนะครับก็ เป็นเกมนานแล้วแต่ผมเพิ่งได้ซื้อแล้วมาเล่นครั้งแรกนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง ลองวิ่งเดินเข้าไปดูนะครับ หินรอบๆท้องฟ้าย่านนี่คือสวยมากจริงๆครับคือผมปรับ setting นี่เป็น ultra นะครับเพื่อให้ภาพ
Let's see what you're made of.
สวยคมชัด เวลาเราดูภาพ
Get your ass to this obstacle course.
วิดีโอนะครับจะได้สวย ตรงนี้เราก็วิ่งซิกแซกนะครับเขาให้เราฝึกวิ่งนะครับ
Pick up the pace.
ผ่านไม้พวกนี้
Get over to that next obstacle. Double time.
เราผ่านด่านแรกได้ นะครับทุกคน
Up and over and through the tunnel.
นี่เราชูมือได้ด้วยนะครับแบบนี้ว่าซิกแซกซ้ายขวานี่ไงคนกระโดดด้วยดูหัวเรา ดู โอ้ยคือผมบางทีเวลาเล่นเกมเนี่ยผมชอบดูอะไรแบบนี้ครับ นี่วิ่งมาปุ๊บเขาให้เราฝึกทำท่า กระโดด
Up and over the obstacle. Jump up to reach the top and pull yourself over.
สิ่งกีดขวางนะครับโดดลงมา อันนี้ครับ10โทเฮอร์นะครับว่าให้เหยียบหลังขึ้นไปได้ เลยนะครับ
Looks like you need some help, so why don't you ask your fellow knucklehead over there to help you over this wall.
ได้เลยเนี่ย ไม่น่าใช่เป็นเหยียบหลังนะครับ น่าจะเป็นเหยียบหัวมากกว่า
Balance yourself on those beams and get to the other side.
โอ้ลงมาเจ็บด้วยนะครับ
If you fall, you gotta start again.
โอ้ เดินแบบนี้สบายครับ วิ่งแบบนี้สบายอ่ะชิวๆเรื่อยๆนะครับมาไป กระโดดลงซึบ เอ้า
Come on, it's really not that hard. Get yourself on those beams and get over the other side.
อ๋อ แสดงว่าผมเมื่อกี้น่าจะเอาเท้าเหยียบนะโดนน้ำหรือเปล่าครับ ถึงได้เริ่มใหม่ ซึบ โดด อย่างนี้ต้องโดดเลยครับ เนี่ย อย่าง นี้ถึงผ่านนะครับ
This next evolution will get you used to what it's like to be under fire.
อันนี้เขียนว่า อะไร
You will be stressed that this is a live fire exercise.
Welcome to hell keep your head down
Keep your head down and keep moving.
ยินดี ต้อนรับสู่นรกนะครับ ให้ก้มหัวลงหมอบลงนะครับ ยกมือก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วยอมผมยอมเลยได้ไหมอ่ะ นี่คือเขาทำอะไร โอ้ยเขาจะยิงเรา เฮ้ยเขาบอกว่าเราเป็นศัตรู enemy contact พบเจอศัตรูนี่ยังไงครับเนี่ย เห็นเราเป็นศัตรูแล้ว หมอบแล้วแล้วกันจังหวะนี้ ไป ยิงแบบนี้ ห้ามลุก ถ้าลุกขึ้นมาเราจะไม่รอดนะครับ
Keep your head down and keep moving.
โอ้โหจริงแบบนี้ ให้กูตายเถอะ ระเบิดด้วย โอ้โห
How are you going to react when you're for real?
แผ่นดินไหว หินกระเด็นไปหมด เออกูเชื่อแล้วกูเชื่อมึงแล้วมึงเห็นกูเป็นศัตรูจริงๆ กูโดนระเบิดขนาดนี้กูตายแล้วจริงๆชีวิตจริงกูตายแล้วพอเออกูยอมแล้ว
I am absolutely astonished you're not dead.
เฮ้ย
Get yourself geared up and get to the next station.
เพื่อตรวจดูว่าคุณไม่ตายโปรดยกมือขึ้น โอ้ไหนขอดูหน้าคนยิงหน่อยดิทำขนาดนี้ ไหนขอดูหน้าหน่อยจิตใจทำด้วยอะไร นะ นะโอ้โห ระบายอารมณ์สะใจไหมพวกมึงสะใจเนาะ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นใส่แว่นดำทำเหมือนคนตาบอดฝากไว้ก่อนนะ ไปก่อนดูเหมือนว่าเลือดเราจะไหลนะครับเกิดอาการบาดเจ็บ เอาเดินมาตรงนี้นะครับเขาให้เรามาดูอะไรนะครับ
Your next period of instruction will be about field dressings. The standard issue field dressing is critical for stopping all kinds of bleeding and trauma.
ให้หยิบแบนเดจนะ ครับรักษาตัว เองนะครับคลิกเมาส์ ซ้ายเพื่อรักษาคน อื่น คลิกเมาส์ขวาเพื่อรักษาตัว
Not only can you use it on yourself,
เอง
but to also stabilize other wounds in the field,
พันครับ เฮ้ย
as you will see in the next station.
พันปุ๊บหายเลยเฮ้ย เฮ้ย ยิ่งกว่าถั่วเซียน โอ้โห เฮ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอ้ทำเกมมาดีมากครับผมชอบ เลยโอ้โหท้องฟ้าสีสวยสีสวยทุกอย่างเลย มีคนเจ็บครับ เป็น อะไรกันน่ะ
Use the field dressing on the seemingly incapacitated man on the ground.
เป็นลม แดด แน่ๆ ชัวร์ครับโอ้โหลมแดด ผมต้องช่วยส่งเคราะห์ให้เขานะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ต้องช่วยชีวิตเขากันนะครับเขาเป็นลม โอ้โห อากาศร้อนก็นี้ครับผมเข้าใจเนาะอากาศเมืองไทยร้อนนะ โอ้ย เดี๋ยวพันแผลให้นะทายาให้ เดี๋ยวก่อนปึ๊บใช้ยังไงอย่างนี้เนาะพันผ้าปุ๊บปิดปาก
Thanks.
โอ้ย ลุกขึ้นมาเลย ดีมากดีมากครับ ชอบชอบมีขายไหม มีขายที่ไทยไหมแบบนี้
Welcome to my main base. There's a number of things you can do here, from weapons familiarization to learning about how you can communicate with your squad.
อยากได้เลย ครับ Welcome to the Mother Base นะครับเลี้ยว ซ้ายเป็นที่ยิงปืนนะครับเลี้ยวขวา เป็นที่
Go around and take a look, and when you're done, head to the motor pool at the end of the base.
กรมการสื่อสารนะครับแล้ว ก็เป็นลักษณะจำเพาะของกองกำลังทางทหารนะครับ แล้วก็รถนะครับ อันนี้คืออะไร
This is an example of some of the ways you can be deployed in the field.
อันนี้คือ Rally Point นะครับ Squad Spawn Point เหมือนจะเป็นจุดเกิดนะ
A rally point is only for you and your squad, while the big bunker-looking structure is a HAB.
ครับ ที่วางจุดเกิดของทีมเรานั่นเองนะครับ
HABs are meant for your entire team and are found only on forward operating bases or FOBs.
เวลาถึงเวลาปุ๊บเราจะเจอศัตรูวาง จุดเกิดบน
In both circumstances, you will need to rearm your weapons from any nearby sources before moving out.
แผนที่ไว้เนาะ แล้วก็นี่คืออะไรคือ ammo create นะครับ ก็คือเป็นที่วางกระสุนนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนกระสุนได้ที่นี่นะ เปลี่ยน พวกอาวุธอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือ FOB Radio นะ ตัวย่อมัน The Forward Operating Base หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปดูกันอีกทีในเกมเนาะ ว่าอันนี้น่าจะเป็นที่จุดเกิดของเรานะครับ ทีม Spawn Point เหมือนน่าจะเป็น ทุกๆ squad เนี่ยจะสามารถมาเกิดที่ตรงนี้ได้เป็นจุดศูนย์ใหญ่นั่นเองนะครับ อ๋อ มันจะมีจุดเกิดของ squad เล็กทีมเล็กนะครับ แล้วก็มีทีมใหญ่รวมทุกทุกทีมนะครับอ๋ออย่างนี้นี่เอง ตรงนี้มีอะไร ด้านซ้ายเป็นปืนด้านขวาเป็นที่สื่อสารผมดูอันนี้ก่อนนะครับที่สื่อสาร บอกว่า make sure your microphone is good to go นะครับ ก็หมายความว่า
Listen up.
เราต้องตรวจสอบ ไมโครโฟน ของเราให้ดีก่อนนะครับไมค์ของเราเนี่ยเป็น
Communication is critical to surviving in the battlefield.
สิ่งที่ สำคัญในเกมสำหรับเกมนี้มากๆครับ
Local comms allow you to talk with friendlies within a radius around you.
กด V เพื่อคุยกับ
Very useful for on-the-fly comms,
คนรอบๆนะครับ กด B เพื่อคุยกับทีมของ
inter-vehicle comms, and generally just getting the attention of the man next to you.
เรานะครับ กด G นี่เพื่อคุยกับ commander ของเรา เนาะ
Also, you're issued a squad radio,
หุยเท่ มากเลยนะเวลา
which you can use to talk with your entire squad no matter where they are on the field.
คุยกับ commander นี่มี การแตะที่หูฟังด้วยนะครับ คือผมว่ามันเท่มากเลย ผมคิดว่ามันสมจริงนะ เวลาเหมือนเราว่าเวลาเราไปรบแล้วเนี่ยเราคุยกับ commander อะเคยดูหนังทหารปะมันสมจริงนะเวลาเราคุยแล้วแตะที่หูฟัง อะ
This right here is the tactical map, where you can see all your friendly positions,
อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ tactical map นะครับ
orders from your squad leaders, and reports of the enemy activity.
กด M เพื่อเปิดแผนที่เนาะ กด N เพื่อซูมเข้าไปใกล้ๆ อ๋อ กดหลาย ๆ ทีมันจะซูมใกล้ไปเรื่อย ๆ แล้วก็ซูมออกมาเอง กด Cap Lock เพื่อดูแผนที่อีกแบบหนึ่งนะครับ จะใช้เมาส์ตรงนี้สามารถ mark จุดและตำแหน่งได้ อันนี้คือแผนที่คือทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับ เราสามารถซูมเห็นได้หมดทุกอย่างเลย แล้วเขาก็จะมีไอคอนบอกเรานะครับว่าอันนี้คืออะไรอะไรยังไง เหมือนว่าเราไม่สามารถกดปุ่ม enter ดูแผนที่ได้นะครับ เป็นแผนที่อีกแบบหนึ่ง เราต้องเข้าไปอยู่ในโหมดเกมในเซิร์ฟเวอร์เนาะถึงจะกด enter ได้
The map is divided up into grids.
อันนี้เป็น grid coordinate นะ
Each grid is designated by a letter and a number.
ครับเป็นพิกัด grid เนาะ
If you want to be more specific, each grid is further divided into sectors as laid out on
เวลาเราบอก ตำแหน่ง ของเรานะครับแล้ว ศัตรู ยังเห็นในวงนะครับที่เป็นสีเขียวอยู่ด้านข้างล่างขวานะครับ จะเป็นเขาเรียกว่า numpad 3เนาะอย่างของเราบนแผนที่นี่เวลาซูมเข้าไปนี่ก็จะเห็นแบบนี้นะครับ จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ย ของเราน่าจะอยู่ประมาณ numpad 6เนี่ยมันจะอยู่ด้านขวาสุดบนคีย์บอร์ดของเราอ่ะเขาเลยเรียกว่า numpad 6นะครับ เนี่ยเห็นไหมสีเหลืองของเราอยู่ด้านขวานะปุ่ม mark ของเรา ประมาณนี้เลยครับเวลาเรียก จะอยู่ numpad 6โอเคเอามาดูสถานีต่อไปดีกว่า สถานีนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ๋อข้อมูลจำเพาะของกองกำลังทางทหารรถถังและรถยานพาหนะนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นของ People Liberation Army นะครับ จะเป็นของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของออสเตรเลีย อันนี้จะเป็นของ Canadian ชาว Canadian Army Air Force นะครับ สวยๆเลย ของกองกำลังทางทหารอเมริกาเนี่ย ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะ ดูดิ เออ ชุดเขาผมว่ามันเท่มากเลยนะครับ ของอังกฤษก็เหมือนกันนะ โอ้โห UN ของเรา นี้คงจะเป็นรัสเซียนะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีของ ยูเครนนะครับ ถ้ามียูเครนอยู่เนี่ย ผมว่าครบองค์ประกอบเลยนะ เวลาเล่นเกมนี่คงแบบฟินดีมากเลย อันนี้ก็จะเป็นกองกำลังผู้ติดอาวุธนะครับ ผู้ก่อการร้าย จะแบ่งออกมาเป็นทีมทีมแต่ละทีมเลยครับ ว่าเป็นแนวไหนอะไรกันบ้าง เราได้รบกับเขาเนาะ Middle Eastern Alliance อย่างเงี้ย เป็นกองกำลังสัมพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยครับ US Marine Corps นะ อู้ชุดอเมริกาเท่จริงๆครับ ชอบมากเลย
If you look over here on this board are some of the heavy tracks.
ไหนเราลองมา ดู รถถังบ้างครับ
Alright, if you look over here, this little diorama represents the armor distribution on an M1A2 main battle tank.
อันนี้เขาจะมาบอก สถานะของรถถังนะครับว่าจุด แข็งจุดอ่อนของรถ ถังเนี่ยอยู่ที่
In order for an anti-tank weapon to deal any damage, it needs to be able to penetrate the armor.
ตำแหน่งบริเวณไหน บ้าง อย่างจุดแข็ง ที่สุด นี่จะเป็นจุดสีน้ำเงิน
No penetration, no fun.
จุดอ่อนที่สุดจะเป็นสีแดง จุดที่อ่อน ที่สุดน่าจะเป็น
All vehicles have various components that can take damage, the most common being the engine.
บริเวณข้างหลัง ของรถถังครับ บริเวณตรงไหนก็แล้วแต่ นะครับของรถถังหรือยาน
There are other parts like wheels, tracks, turrets, and even ammunition storage that can take damage and affect the vehicle in different ways.
พาหนะถ้ามีเครื่องอยู่ตรงนั้นจะ เป็นจุดอ่อนเลย ครับ เวลาทำลาย นะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนี่ที่เขาบอกถึงเครื่องยนต์ของรถถังนะว่าอยู่ตำแหน่งบริเวณข้างหลังสีเขียว โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูบริเวณกระดานบอร์ดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาบอกสถานะตำแหน่งของรถถังนะครับ ว่าเขาวางเครื่องยนต์แล้วก็พวกกระสุนเนี่ยไว้ตรงไหนบ้างของตำแหน่งรถถังนะครับ และเครื่องบิน เนี่ยสีเขียวคือเครื่องยนต์ สีแดง คือ
If you look over here, you may encounter some of these wheeled vehicles.
พวกกระสุนประมาณนั้นเลย ครับ
Often they're used for troop transport, but also can put down a decent amount of firepower downrange.
อันนี้ ก็จะเป็น ยานพาหนะนะครับ ใครอยากจำชื่อรุ่นหรือยานพาหนะแต่ละรุ่นได้นะครับ
I highly recommend you do not use these as frontline units or you're likely to get your butt shot off.
ผมบอกเลย ต้องดูคลิปดู
But honestly, I wouldn't feel too bad about that.
Google อย่าง เงี้ย search เยอะๆถ้าอยากจำง่ายที่สุดเลยนะครับ ต้องเล่นเกม เล่นไปเล่นมานะครับ เล่นบ่อยๆ จะซึมซับว่าอันนี้คือรถรุ่นอะไร เวลาบอกกันเขาจะบอกเป็นรหัสแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับ ต่อไปนี่เราก็จะมาดูการยิงปืนกันบ้าง เนี่ยผมชอบอันนี้ที่สุดแล้ว
This is your standard issue rifle.
มาดูกันเล
It may come in different forms.
ย
And attachment configurations, but it does what any good infantry weapon does best.
โอ้โห คือ รายละเอียดปืนนี่ก็ สวยมากเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวา
Suppress and kill the enemy. All riflemen and support roles carry this as their primary weapon.
เล็ง ขึ้นลำกล้องขึ้นศูนย์ เล็ง
The best way for you to shoot is in single shots.
เตรียม
Take a moment between each shot and make sure you're still on target.
เปลี่ยนโหมดยิงทีละนัด ยิง automatic ตั้งปืนได้ด้วยครับลองยิงดู เสียง มันมือ มันมือมากอ้าวแม็กหมด บรรจุ reload กระสุน เพราะ ปึ๊บเปลี่ยนโหมดยิงทีละนัด หัวอย่างเดียว ชอบอ่ะ ไม่มี scope ให้ผมเลย มาดิมาเปลี่ยนปืนบ้าง automatic rifle ครับ
Automatic riflemen and machine gunners carry a machine gun like this to the field.
มาดูปืน machine gun นะครับเป็นปืนกลรัวนะครับ
Flying from a supported position, these weapons are highly effective at suppressing the enemy and can deliver the firepower of a team of riflemen.
มา โอ้ ถ้าถือปืนก็ ใช่เลยนะครับ วางศาสตร์ แลมโบ้เว้ย ใช้กระสุนเติม ใส่ ไป เล็ง มาดิวะ ชอบทุกคนผมบอกเลยชอบมากชอบ เอาเว้ย ปืนนี้แม่งได้ใจไปเลย เฮ้ย โหลดกระสุนก็คือได้แล้วมา ใส่ เอ้ยมาคราวนี้ผมลองสาดแบบ ยับยับเลยนะครับแบบ no recoil ลองไม่บังคับปืนดูนะครับจะไปถึงไหนโอ้โห ขึ้นยันฟ้า โอ้โห
Designated marksmen are issued with a high-caliber rifle designed to reach out and push the enemy from further ranges than standard issue rifle.
สุดๆครับ นี่ปืนที่ ผมรอคอย snipe มาแล้วครับมาดิ มา ทุกหัว มา เลยครับโอ้โห
Slow is smooth, smooth is fast. Take your time when it comes to these cruising shots.
หัวทุกตัวมาดิ นี่ครับไกลๆ โอ้โห200 เมตร นี่ใกล้ๆ50 เมตรป่ะครับน่าจะใช่นะ50 เมตร นี่ โอ้โห ชอบครับทุกคน นี่น่าจะเป็นตำแหน่ง marksman ครับ marksman rifle นะ โอ้ เอาไงต่อมาลองมาดูครับขอให้กด X นะครับเพื่อเปลี่ยนระยะศูนย์ยิงนะครับ200 เมตรนะครับประมาณนั้น โดน ยิงสูงไปก็ไม่ได้ต้องสีแดงกลางเป้าพอดีครับ เหมือนว่าอันนี้ไม่สมจริงอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเรื่องของแรงลมนะครับ แต่200 เมตรนี่ไม่น่าจะมีผลนะครับน่าจะเป็นมีผลต่อเมื่อน่าจะได้ประมาณ500 เมตรขึ้นไปถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ใครรู้ก็ฝากบอกไว้ด้วยนะครับ
If you run out of ammo on your primary, your sidearm is your next best friend in emergency situations.
มาดูปืนพกกันบ้าง
Pistols are not designed to be effective at longer ranges, but I'll try and hit a fly at 100 meters.
สวยครับ ถ้า reload ก็ใช้ได้อยู่แต่เหมือนติดขัดใจผมไปนิดนึงนะ เหมือน reload มันแบบเวลา reload มันเหมือนแบบ เหมือนหุ่นยนต์ไปหน่อยอะ <laughs> แต่ผมก็ให้อภัยครับเกมนี้คือทำออกมาได้สมจริงครับ สมจริงอยู่ ถ้าเรื่อง reload กระสุนนี่ผมยกให้ Call of Duty ครับชอบมากปืนพกนี่ต้องยิง2นัดนะครับหลายนัดหน่อยถึงจะตายนะครับถึงจะร่วง แต่ถ้าโดนหัวจังๆผมว่า damage มันก็เยอะครับแต่คงไม่เยอะเท่าปืนกลใหญ่อะครับเรามาดูส่วนต่อไปกันบ้างมาดูเรื่องของ ระเบิด
Hand grenades are incredibly dangerous and should be treated with respect.
มือกัน บ้างนะครับ grenade ของเรานะครับ หรือระเบิดน้อยหน่า
However, they are a great means of clearing out a room or a group of enemies.
นั่นเองนะครับ เวลาโยน ก็จะปาแบบ
All roles are issued with these, either in the fragmentation or smoke variety for concealment.
นี้นะครับ รอสักประมาณ 5 วิถึง 6 วินะครับแล้วก็จะระเบิด ปกติเวลาปาระเบิดมือนะครับจะต้องรอแกะสลักก่อนนะครับแล้วมันจะนับถอยหลังประมาณ5วิถึง6วินาทีนะครับจึงจะระเบิดนะครับ เราลองมาปาแบบแรงๆจะไปได้ไกลไหม โอ้ไกลสุดได้แค่นั้นครับทุกคน ไปใกล้ๆก็5 เมตรตรงนี้เอาใกล้หลบก่อน เสียงสนั่นดังฟังชัด สุดยอดครับ ไหนเรามาดู smoke กันบ้างนะครับ smoke ควันของเรา เอ้า โยนไปทำไปเป็นระเบิดนั่นน่ะอ๋อมันต้องโยนตรงนี้หรือเปล่ามันเปลี่ยนให้เองอัตโนมัติครับทุกคน ปล่อยไป อุ๊ยเสียง ฟังชอบมากเลยครับเวลาเสียง smoke เวลาปล่อยควันเสียงแบบซูซ่า ควันก็ค่อยเริ่มออก เฮ้ยสมจริงอยู่นะ มาดู grenade launcher กันบ้างครับปืนติดระเบิดนะครับ หน่วยนี้คือยิงมันแน่นอนครับ โอ้โหยิงเป็นระเบิดเลยอันนี้ตั้งศูนย์เล็งครับกด X มี100 150 เมตร200 250 เมตรนะครับสูงสุดจะเป็น250 เมตรนะครับทุกคน ยิงรถถัง50 เมตร โดนจังๆครับ ถ้าเป็นคนก็ตายครับแต่ว่าถ้าเป็นรถถังนี่น่าจะต้องหลายนัดอยู่ ใช่ไหมอันนี้ผมต้องลองไปเล่นในเกมดูอีกรอบเนาะ100 เมตรเฮ้ยเลยไปหน่อย ลองอีกทีนึงแล้วกันครับ ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ เฮ้ยทุกคนมันสมจริงอยู่นะผมได้ยินเสียงหายใจเนาะทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ ลองยิงคนบ้าง ไม่งั้นเขาจะทำศูนย์เล็งมาทำไมใช่ไหมทุกคน เนี่ยเราต้องปรับแบบนี้นะ ลองดู200 เมตรบ้างครับทุกคน200 เมตรตรงนั้นก็จะต้อง โดนไหม เฮ้ยพอดีครับ คาดเคลื่อนนิดหน่อยต้องกะดีๆครับ อีกลูก เอ้ยเลยไป ปึ๊บ พอดีครับประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปก็จะดู
Anti-tank roles are issued with rocket launchers that,
เป็น Anti Tank Rocket Launcher นะครับ
depending on their yield, can damage and destroy enemy vehicles.
เหมือนเป็นปืนต่อสู้กับรถถังนะ
The rockets need a bit of distance to arm,
ผมเรียกไม่ถูกเหมือน
so avoid firing it at close range.
กันนะเอ้ย
The launcher also fires a deadly backblast, so make sure your rear is clear before firing.
วิแรงอยู่ นะครับทุกคน เอาเรื่อง เฮ้ยผมชอบ เสียงมันดังฟังชัดดีครับ อีกลูกโอ้โห ลองไกลๆดูหน่อยครับ ตั้งศูนย์เพื่อน400เมตรสูงสุดจะเป็น400นะ ตรงนี้200เมตรเอาลองดู โอ้เข้าเป้าครับ จะได้ครับ ถ้ายิงใกล้ๆก็จะเป็นยังไง อ๋อยิงจะไม่ระเบิดครับยิงใกล้ๆจะไม่ระเบิด ปลายมันจะไม่ระเบิดนั่นเอง ครับทุกคน
Before you move out, you need to pick up your role's kit.
อันนี้ก็จะ เป็น role request นะครับ
Typically, you will automatically deploy into the battle with your loadout already equipped, but you can also change it while in the field from ammo crates such as these, or from vehicles if they have enough ammo on board.
อ๋อ เหมือนให้เรา เลือก role นะ ครับ เลือกอาวุธได้ จุดนี้ แล้วกดเปลี่ยน อาวุธกด F ค้างแล้วก็จะเปลี่ยนอาวุธเป็นอาวุธที่เราเลือกเป็นอันนี้แล้วกัน scope ไกลดี ความสมจริงมันเป็นแบบนี้นี่เอง
Hey, soldier, stop playing grab-ass over there.
นี่คือ รถบรรทุก
Your squad needs a new HAB at their fob, and they don't have enough supplies.
กระโดดขึ้นได้กด spacebar ขึ้น นะครับ
Load up the freaking truck with construction ammo supplies, now.
ดูของ เป็นสรรพวุธ โอเค กดขึ้นรถ เดี๋ยวก็จะมาที่นั่งคนขับ ออกจากรถอีกรอบนึงเอ้ย อันนี้ rearm ได้ครับ rearm ก็เหมือนเป็นการเติมอาวุธของเรานี่เองครับเวลากระสุนหมดเรามาเติมตรงนี้ได้อ๋อเหมือนเป็นที่เก็บ supply นะครับเก็บทรัพยากร พวกอาวุธนะครับพวกของทุกอย่าง ผมเข้าใจแล้วครับทุกคน ดีเอาเข้าได้แล้วก็เก็บออกได้ โอเค อันนี้น่าจะเป็นที่หมุนรถครับ ว่าจะให้เลี้ยวซ้ายหันไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือกลับด้านรถนะอ๋อต้องกด F ค้างจนมันเสร็จนะประมาณนี้นั่นเอง ไม่สนใจเลยไม่มีใครมากำกับมาบอกอะไรเลยทั้งสิ้น พูดอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่องขับรถได้ไหมเมื่อกี้สตาร์ทไม่เป็นต้องสตาร์ทยังไงนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงสตาร์ทรถโอ้ได้แล้วครับทุกคนหมดสตาร์ทรถเป็นแล้วนี่ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์ N หยุดหยุดหยุด เอ้ยออกได้ไหมไม่ได้ครับติดครับไม่ให้ออกเหรอ ฮะ ถอยหลัง ออกไม่ได้อีก เลี้ยวซ้าย ออกได้ไหมตรงนี้ไม่ได้อีกกระจกมองหลังก็ไม่มีกระจกซ้ายก็มองไม่เห็นโอ้ตาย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 ใครจะสอบได้เนี่ยอย่างเงี้ยใครจะไปผ่าน โอ้ย โอ้ จอดมันแถวนี้แล้วกันจอดตรงเนี้ยแหละ ลงเลยไอ้นั่นก็ทุบรถเฮ้ย <laughs> จะ ทำอะไรได้บ้างเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เก็บมีดก่อนยิงล้อแม่งเลยไหนๆก็ไม่ให้กูออกแล้ว ขอสักหน่อยแล้วกัน อืม อืม อืมอืม เอาดิเอาดิทำลายข้าวของไม่มีใครมาห้ามดีนะทำลายแม่งทำลายให้หมดทำลายให้หมดยิงให้พังยิงให้พังเรามันเถื่อน เรามันดิบ ทุกอย่างไม่ให้เหลือ เกลียดนะเกลียดนะก็ใช้เงินเกินงบประมาณประเทศ เกลียดนักเอามาลงกับอะไรก็ไม่รู้ บริหารประเทศไม่เป็นเอาไปใช้กับอะไรไปหมด เฮ้ยระเบิดแม่งเลย ระเบิดไหมไม่ระเบิด ไหนดูดิยิงก็ไม่ ทำอะไรได้อีกหรือพังแค่นี้ผมว่าไม่ใช่ละเฮ้ย แค่นี้หรอ ไม่น่าใช่ ไหนดูดิมีอะไรบ้าง ทำอะไรได้อีกไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไง นึกอะไรออกยิงเครื่องยนต์มากเลยนี่ไง ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ ตุ้มกันไปเลย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยทำไมรถไม่ไหม้อ่ะไฟแค่ขึ้นแค่นี้หรอเอาดิ ยังไงเฮ้ยสะเก็ดขึ้นสะเก็ดขึ้นสะเก็ดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยยังขึ้นรถได้อยู่ว่ะเฮ้ย ยังไงยังไงยังไงทำมือเฉยทำเป็นไม่รู้เรื่องเอ้ยยิงต่อกัน มันเว้ยขอปืนกลหน่อยได้ไหมวะ ไม่สะใจ เอ้ยยิงแม่งเลยทำเมินทำเมินเฉยทำเมินเฉยไอ้หนู มีปืนอยู่แค่นี้ สโคปนี้ละกันระเบิดไปอีกลูก เมินเฉยดีนักไม่สนใจ อีกลูกเป็นไงระเบิดไหม เอามาตาก ยิงรอดเดอะเมทริกปะเนี่ย reload เฮ้ยไฟลุกกว่าเดิมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนว่าจะทำลายได้แล้ว เมื่อไหร่จะพัง เมื่อไหร่
Holy crap, how do you manage to get your pants on in the morning?
ระเบิด อ้าว